มาแล้วนะครับ มาตามนัดเลยครับ ขบวนด่วน ที่ แปดสิบสี่ นะครับ ต้นทางตรัง ปลายทางกรุงเทพนะครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ วันนี้เข้าสถานีบ้านโป่งก่อนเวลาเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีจะเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ ขบวนนี้ไม่เคยทำให้ผู้โดยสารผิดหวังนะครับ ส่วนใหญ่จะเข้าตามเวลานะครับ วันนี้ทำด้วยหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับ แรงไม่แรงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เข้าตรงเวลาเกือบทุกเที่ยวนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสี่ ครับ วงปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ชั้นสองมาสี่คันนะครับ สวยงามมากๆเลยครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ผ่านลอดสะพาน ยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ขบวนนี้ไม่ทำให้ผู้โดยสารผิดหวังจริงๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ